สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาสรุป 2 ตัวล่าง เป็นแนวทางของสูตรเก่า เมื่อคลิปที่แล้วผมได้ลง แนวทางใหม่ไปนะครับ เรามาต่อด้วย แนวทางสูตรเก่ากัน เพราะว่าเมื่องวดที่แล้ว เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้รวมกันไว้ ที่เดียวกันนะครับ แยกไม่งั้นคลิปมันจะยาวไปนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็จะดูไม่เข้าใจ ผมก็เลยทำแยกกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคำนวณกันผมมีคำแนะนำนิดนึงนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง โอเคครับ สำหรับ สรุป 2 ตัวล่าง แนวทางสูตรเก่า ในการหาก็จะประกอบไปด้วย ทั้งหมด 4 สูตรด้วยกัน มาดูสูตรแรกก่อนครับ เดี๋ยวคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับสูตรแรก ผมก็ได้จดข้อมูลไปแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เมื่องวดที่ผ่านมาออก 45 สูตรที่ 1 นี่ ผิดนะครับ ผิดไม่เข้า อีกนิดนึงเดี๋ยวขอบอกเพื่อนๆสมาชิกก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน สำหรับการสรุป สูตรเก่า ถึงมันจะมีงวด ที่ผิดนะครับที่ออก 14 นะครับงวดที่ออก 14 สูตร 3 ผิด 18 สูตรที่ 1 ผิด ก็มีแล้วก็สูตรทั้งหมด ผิดเลยนะครับที่ออก 56 ก็มีนะครับแต่ 2 สูตรหลังนี่ก็คือ สูตรที่ 3 ผิด สูตรที่ 1 ผิดแต่มันก็มีตัวเลขให้ออกให้เห็น นะครับเห็นไหมครับ มันก็มีนะครับ โอเคไปต่อกันนะ งวดที่แล้ว สูตร 1 ผิดไม่เข้าออก 45 มาดูวันงวดที่จะถึงวันพุธที่ 16 มิถุนาว่าสูตร 1 ได้อะไร นำหลักพัน รางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักร้อยเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 2 บวก 1 ได้ 3 3 ลบ 1 แล้ว 2 3 บวก 6 ได้ 9 ได้ 2 3 9 239 คือสูตรที่ 1 ต่อไปสูตรที่ 2 ออก 4 5 4 5 เข้างวดที่ผ่านมา มาดูงวดนี้ ใช้หลักร้อยเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 คือ 6 เอามาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 6 บวก 1 ได้ 7 แล้วก็บวกขึ้นไปอีก 2 สเต็ปเป็น 7 8 9 สูตรที่ 2 7 8 9 สูตรที่ 3 งวดที่ผ่านมาเข้า 5 มาดูงวดนี้ เราจะใช้หลักหน่วย เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 คือ 8 เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 คือ 9 7 8 หลักหน่วยก็คือ 8 8 บวก 1 ลบ 1 ได้ 7 8 9 7 8 9 มาดูสูตรที่ 4 สูตรที่ 4 งวดที่แล้วเข้า 5 มาดูงวดนี้ เราจะใช้ เลขหลักร้อย ของเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 คือ 193 หลักร้อยก็คือ 1 1 ลบ 1 บวก 1 ก็จะได้ 0 1 2 0 1 2 ในสูตรที่ 4 เมื่อได้ตามนี้แล้ว เราก็จะมาจับ คู่ อย่างที่ผมได้บอกทุกคลิปนะครับถ้าสมาชิกเก่ามาก็ไปดูย้อนหลังกันนะครับเพราะว่ากูสมาชิกใหม่นะครับไปดูย้อนหลังกันผมกลัวว่าจะไม่เข้าใจแต่ถ้าสมาชิกเก่าก็น่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าผมจะบอกเอาไว้นะครับว่าปกติแล้ว สูตรทั้งหมด3สูตรเนี้ย มันจะเข้าอยู่แล้วนะครับ แค่3สูตรมันก็เข้าแล้วนะครับแต่หลังๆมา2-3 งวดนี้นะครับมันจะเอาสูตรที่4มาประกอบในการออกด้วย นะครับ ก็เลย จะต้องเอาทั้งหมด4สูตรแล้วตอนนี้นะครับแต่เราจะมาเริ่มจับ3สูตรนี้ก่อนนะครับเลขเด่นก็คือเลขที่ชนกันนะครับ7 8 9นี่คือเลขเด่น นะครับ ส่วน2นี่ก็จะรองลงมา ตามนี้นะครับจับกันแล้วก็จะได้ คือเอาเลขที่ชนไปจับกับสูตรที่ไม่ชน นะครับ 7 2 7 3 7 9 8 2 8 3 8 9 9 2 9 3 9 9 ตามนี้นะครับ เลขรองก็เป็น 7071 72 มีแล้วนะครับ ก็เป็น 7071 เห็นไหมครับ 8081 9091 อันนี้เลขรองผมได้จดไปลงไว้เรียบร้อยแล้ว ตามนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้บอกไป เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้กัน ถึงมันจะมีงวดที่ผิด นะครับ มีสูตรที่ผิดแต่มันก็ออกให้เรางวดนี้ออก 45 ขออนุญาต หาปากกาแดงก่อนนะครับโอเค ออก 45 เมื่อสักครู่นี้สูตรที่ 1 ผิดไป ถึงจะมีสูตรที่ผิดไป แต่เหลืออีก3สูตรมันก็จะเข้าอัตโนมัตินะครับ ได้4ได้5ได้5ได้5นะครับ ก็จะเข้าทั้ง4ทั้ง5เดี๋ยวเราก็มาดูงวดต่อไปนะครับ วันพุธ ที่16มิถุนา เมื่อสักครู่นี้ผม ขออนุญาต เอาสูตรมาจด ให้เพื่อนและสมาชิกได้ดู ก่อนนะครับ งวดที่13สูตรที่1 239 239สูตรที่2 789สูตรที่3ก็789มาดูสูตรที่4 012นะครับเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับ ที่ผมทำอย่างนี้เพื่อจะให้เพื่อนและสมาชิกได้ดูนะครับถึงมันจะมี สูตรที่ผิดไป1สูตร แต่มันก็เข้านะครับมันก็เข้า ตามนี้นะ อีกนิดนึงนะครับ เราจะมาทำการคัดตัวกันแล้วเหมือนกับ แนวทางใหม่นะครับผมจะเอาสูตร เลขตามมาช่วยนะครับก็คือ9เป็นเลขเด่น นะครับ9คือเลขเด่น ผมจะเน้นไปที่9นะครับ9นี่เป็นเลขเด่น อันนี้เป็นแนวทางเก่า 9 ผมก็ยังให้เป็นเลขเด่นอยู่ ส่วนคู่ของเขานะครับ ขออธิบายเพิ่มเติม อย่างที่ผมได้พูดไปถ้าเลขดับ นะครับ มันชนกัน กับเลขเด่นให้เน้นไปที่เลขเด่น สูตรที่2 2ดับ แต่มันมีแค่สูตรเดียวนะครับที่ดับ เห็นไหมครับ แต่มันเป็นเลขเด่น แต่มันเป็นเลขเด่นผมก็ไม่ได้ตัดออกนะครับผมเอาไว้ แล้วก็สูตร3สูตร4สูตร5 3ดับ แต่3ก็ถือว่าไม่เด่นเท่าไหร่ นะครับก็ถือว่ามัน2สูตรมัน3ดับเหมือนกันนะครับ ถ้าจะเน้นก็ ให้เน้นไปที่9นะครับ ตามด้วย92หรือไม่ก็90 91นะครับ90 91นี้ให้เป็นรอง ส่วน92นี่จะถือว่าเด่นก็โอเคนะครับ92ถือว่าเด่น แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกก่อนนะครับว่า เลขที่หาได้ตรงนี้นะครับสามารถนำไปใช้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีอีกนิดนึงนะครับ จะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเลขที่ชนกัน มันออกทุกงวด นะครับ สักครู่นะครับผมขอ หาก่อนนะครับหาไม่เจอนะครับ จะให้ดูนะครับสรุป2ตัวล่างแนวทางเก่า งวดนี้ออก19เลขที่ชนกัน1 2 3 1มาเห็นไหมครับ งวดนี้ออก15เลขที่ชนกันมี1มี3มันเอา1มา งวดนี้ออก97เลขที่ชนกัน7กับ9งวดนี้เอามา2เลย งวดนี้ออก39เลขที่ชนกันก็คือ1 2 3นะครับ มันก็เอา3มา งวดนี้ออก73เลขที่ชนกันก็คือ2 3 6 7มันเอา7กับ3มา คู่กันเลย งวดนี้ออก19เลขที่ชนกัน0 1 2 9นะครับเอา1กับ9มาทั้ง1ทั้ง9เลย นะครับอันนี้บอกเลขชนนะครับ ว่ามันออกทุกงวดนะครับเลขที่มันชนกัน ต่อครับวันนี้ออก05เห็นไหมครับ0กับ5เลขมันชนกัน9 8ด้วยนะครับ8 9 0 5มันเอา0กับ5มาเลยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเลขชนกันมันจะมา2ตัวเลยนะครับแต่คือมันมานะครับ อาจจะมาตัวหนึ่งหรือ2ตัวก็แล้วแต่บางงวด งวดนี้ ไม่เข้านะครับที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้งวดนี้ผิดสูตรผิดเกือบทั้งหมด มาต่อครับ งวดนี้ออก18ขออภัยนะครับกระดาษที่เป็นนี้เพราะว่าไปโดนน้ำมานะ เมื่อที่ออก18 9ชน0ชน1ชนเห็นไหมครับมันก็เอา1มานะครับ งวดที่ออก14 0 1 7 9มันก็เอา1มานะ ต่อครับ งวดที่ผ่านไป ออก4 5เลขที่ชนกันก็คือ5 6 7เห็นไหมครับ5มันก็ยังมานะครับก็จะ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูเห็นไหมครับ5มันมา งวดนี้เลขที่ชนกันคือ2 7 8 9 2 7 8 9นะ และสูตรเลขตาม เปอร์เซ็นต์มันน่าจะมา9นะอันนี้9น่าจะมา อันนี้เป็น แนวทางนะครับเป็นแนวทางที่ผมสรุปไปตามสูตรนะครับแต่ถ้าไม่ถูกใจเพื่อนหรือจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยนะครับเพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันเพื่อนๆก็นำเอาไปปรับปรุงนะครับไปประยุกต์เข้ากับ เลขที่ตัวเองมีและที่ว่าเป็นเด่นนะครับก็ลองเอาไป ปรับจูนเข้าหากันนะครับมันก็น่าจะได้ตัวที่ เพื่อนๆต้องการ นะครับแต่ก็จะบอกว่า2 7 8 9นี่คือเลขเด่นนะครับ2ดับแต่2มันเด่นก็ต้องเอา2ไว้ก่อนนะครับอย่างงวดนี้นะครับ ตามนี้นะครับอันนี้คือเลขเด่น อันนี้คือเลขรอง นะครับ ยังไงผมจะลงอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสรุป2ตัวล่างเอา2สูตรมารวมกัน ให้ดูต่อเนื่องอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปสรุป2ตัวล่าง2สูตรรวมกันสวัสดีครับ